สวัสดีครับ วันนี้น้าไทยมากับสาย เอ็น นะครับ ตัวพรีเมียมสำหรับงานแข่งหรือบ่อเหมานะครับ ได้หมดเลยกับ UTECAST นะครับ ตัวนี้จะเป็นไนลอน fluoro coating ไนลอน fluoro coating นะครับเขาจะเคลือบนะครับ fluoro มาแล้วทำให้สายเนี่ยมีคุณภาพที่ดีใช้งานได้นานนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับได้รับมาตรฐาน จี เอฟ เอ ยู เอส เอ Standard ด้วยนะทำให้เรามั่นใจได้เลยนะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีมาตรฐานนะครับ มีการรับรองมาแล้ว ตัวนี้ Material from Japan วัตถุดิบนะครับในการผลิตเนี่ยจากประเทศญี่ปุ่น ตัวสายเนี่ยจะเป็นสาย sinking line sinking line คือสายที่จมน้ำไวนะครับ ตัวสายเนี่ยมีความนุ่มและก็แข็งแรงทนทานน่าใช้มาก ตัวนี้นะครับมีอยู่ สอง สีราคาพิเศษสุดๆสำหรับลูกค้า TikTok นะครับม้วนหนึ่งแค่ หกสิบ บาทเอง มันจะมีอยู่ สอง สีนะครับ ก็ตั้งแต่สี gray นะครับ สีเทาแล้วก็สีใสแบบนี้ หนึ่งม้วนนะครับ ยาวอยู่ ร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ น่าใช้มาก ใครสนใจนะครับ สาย fluoro นะครับ สายเอ็นเอาไปตกสปิว ตกชิงหลิว หรือเอาไปตกพวกงานหน้าดินตัวนี้ใช้ดีเลย ฝากด้วยกับสายนะครับ สาย เอ็น ดี ๆ คุณภาพดีพรีเมียม UTECAST ตัวนี้น่าใช้มากทัวร์นาเมนต์ด้วย tournament grade งานแข่งน่าใช้จริงๆ ฝากด้วยในตะกร้า TikTok นะครับ ตัวนี้ราคา หกสิบ บาท ขอบคุณครับ